Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ ก็ในวันนี้ก็จะมารีวิว รถ Toyota นะครับนะLN10 นะครับนะ นี่ครับนะก็หลังจากที่เขาเรียกว่านะ ห่างหายไปนานนะครับนะการทำรถพวกนี้ครับนะก็ทำพวกรถL200 นะครับนะเมื่อคลิปที่แล้วครับนะ อันนี้ก็เอามารีวิวเล่นๆครับนะยังไม่แจกครับนะโอเคเดี๋ยวจะมาให้ดูรายละเอียดครับนะ นี่ อันนี้ล้อทำเองครับนะนี่ ล้อทำเองก็สภาพ ตำหนิเยอะครับนะนี่ไอ้ตรงเนี้ย แล้วก็ขนาดไม่ได้ด้วยครับนะเดี๋ยวต้องไปแก้ขนาดนะครับนะโอเค นี่โดยรวมรถคันนี้สวยรถคันนี้ก็มาจาก แปลงมาจาก GT ครับนะนี่ทะเบียนของเดิมยังอยู่ครับนะนี่ อันนี้ไฟก็จะแปลกๆหน่อยนิดนึงครับนะนี่ สวยครับด้านนี้ข้างในก็ได้ครับนะรุ่นนี้ต้องประกอบประตูเองนะครับนะแล้วก็รุ่นนี้ยังไม่ได้ทำแบบเปลี่ยนสีครับนะ แต่ว่าสีแดงก็เข้ากับรถมากนะนี่ รถ Toyota LN10 นะแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยนะทุกคน ชื่อไทยมันนะชื่อว่าม้ากระโดดนะไม่แน่ใจกันว่าใช่ปะ แต่เขาเรียกว่าม้ากระโดดนี่ภายในอันนี้ความจริงมีคอนโซลทั้งนะแต่ว่าเอาออกนะ ประตูก็ถ้าเกิดใครอยากให้เปิดได้ก็ทำนะแต่ว่า ไอ้รุ่นนี้มันทำไม่ได้เพราะว่าประตูมันจะบางเกินไปครับนะมันไม่สามารถ ทำที่เปิดได้ครับนะก็เลยทำแบบประกอบไปเฉยนะเพราะว่าถ้าเกิดเอามาติดกับรถมันก็จะทำยากนะมันจะ ไม่สามารถเข้าเกมได้เพราะว่ารายละเอียดมันสูง โอเคเมื่อกี้ก็อยู่ๆก็แอปโปรแกรมมาอัดหน้าจอครับนะมันอยู่มันก็ตัดเองครับนะซึ่ง ตกใจครับอยู่ๆมันก็ตัดเองครับนะซึ่งก็ไปรู้ทีหลังว่า memory card นะเมมที่เอาไว้เก็บคลิปนะครับนะมันเต็มครับนะเพราะว่าของพี่ใช้ memory card ครับนะไม่ใช่ที่เครื่องครับนะ มันเต็มครับนะแล้วก็ลืมลบคลิปเก่าๆออกด้วยครับนะก็เลยต้องไปลบคลิปเก่าออกให้หมดครับนะ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาอัดได้ปกติแล้วนะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันต่อแล้วนะ ซึ่งก็ตอนนี้ นี่รถก็ ลืมแล้วนะโอเค ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเขาเรียกว่านะ ทำไมทำแต่รถรุ่นเก่าๆนะรถรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยทำนะคือจะทำก็ทำน้อยมากนะ ซึ่งขอบอกก่อนเลยครับนะว่า พวกรถรุ่นใหม่ๆที่ส่วนหรือ รายละเอียดโมเดลมันสูงครับนะเวลาทำมันก็ลงเกมไม่ได้ครับนะ แต่พวกรถรุ่นเก่าก็ เรียกว่าอะไรนะ มันทำได้เกือบทุกคันครับนะ ย้ำนะครับเกือบทุกคันนะแต่ไม่ได้บางคันครับนะ ขนาดดีแม็กก็ใช้เวลานานครับนะกว่าจะทำได้นะ บางชิ้นก็ไม่สามารถเขาเรียกว่านะส่งออกนะเพราะว่ารายละเอียด โมเดลสูงเกินไปเพราะเกมนี้มันมีการจำกัดของโมเดลด้วยครับนะ ไม่ใช่ว่ารถทุกคันจะสามารถเข้าเกมนี้ได้ครับนะ มันจะมีรายละเอียดที่จำกัดของมันอยู่ครับนะ แต่ว่ารถรุ่นใหม่ก็เดี๋ยวจะพยายามทำนะถ้าได้มันก็ได้ไปครับนะ นี่ท้ายก็ยังไม่มีครับนะ ซึ่งก็ไม่รู้รถของใครนะ แล้วก็ส่วนตัวคืออยากได้รถคันนี้มาทำนานมากเพราะว่าทรงอ่ะหรือหน้าตามันสวยนะนี่ รุ่นม้ากระโดดเรียกว่าม้ากระโดดดีกว่านะชื่อมันไทยดีนี่ เนี่ยรายละเอียดยัง สวยครับนั่นนี่ก็พยายามเก็บให้มันดีที่สุดนะ รถคันนี้ แล้วรถคันนี้ก็ นี่สีก็นี่ เก็บแม้กระทั่งประตูเพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าเกิดทุกคนน่าจะรู้ดีว่าปกติไม่ค่อยเก็บพวกสีนี่ด้วยนะ นี่เดี๋ยวไปไหนไปไหนก็ไม่ได้เอาคอนโซลมาใส่นะนี่ปล่อยมันโล่งๆนี่เลย นี่มันก็จะดูแปลกหน่อยครับนะไปไหน นี่เก็บแม้กระทั่งมือหมุนด้วย นี่นะครับนะ เห็นนะโดดจากรถโอเค ส่วน เขาเรียกว่านะ ส่วนรถรุ่นนี้ก็ยังไม่สามารถนะไม่สามารถเปิดฝากระโปรงได้นะ แล้วก็ประตูไม่สามารถเปิดได้นะแค่แยกออกมาประกอบเจส่วนฝากระโปรงไม่สามารถเปิดได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะก็เลยทำแบบปิดตายไปเลยนี่ คือข้างในฝากระโปรงนะ ทำแบบปิดตายไปเลย นี่ เครื่องก็อ่ะ โอเคครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยครับนะ โอ้ยไม่ได้พากนั้นก็ จะตะกุตะกะนิดนึงครับนะเมื่อกี้คือเขาเล่นเกมแล้วเผลอกดไปโดนถังขยะนะไปลบชิ้นส่วนนะลบโครงมันครับนะก็เลยหายไปเลยครับนะโอเค นี่ดีไปต่อครับนะนี่ก็ อ๋อแล้วรุ่นนี้ยังไม่สามารถแยกธงแยกท้ายอะไรได้ครับนะนี่ไม่รู้เผื่อพูดเพียงครับนะเมื่อกี้จำไม่ได้ครับนะ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่สามารถแยกท้ายได้ครับนะ นี่ นะครับนะนี่มันก็ถือว่าสวยครับนะนี่ เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยววันเสาร์ก็จะทำของแต่งด้วยนะจะทำเป็นข้อ ไม่ต้องทำเป็นข้อใหญ่ก็จะทำเป็นข้อเตี้ยธรรมดาครับนะข้อกันธรรมดาแล้วก็ จะเพิ่มชุดแทงนิดๆหน่อยๆนะส่วนล้อ เนี่ยนะนี่ ส่วนล้อนี่ยังขอไม่แจกนะขอแก้ไขมันก่อนนะเพราะว่ามัน รายละเอียดมันเยอะนะโอเคนี่ถือว่ายังไม่แจกนะส่วนคันนี้น่าจะวันเสาร์น่าจะได้แจกแน่นอนครับนะโอเค ก็ทุกคนรอติดตามรถคันนี้นะน่าจะได้แจกแน่นอนนะในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับนะโอเคครับนะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดคลิปนี้พูดผิดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะสามารถมาเม้นบอกได้ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ในวันเสาร์นะครับนะ สัปดาห์หน้านะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ